เตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่จะมาถึงกับโทรศัพท์มือถือของคุณ ข่าวลือล่าสุดเกี่ยวกับ One U I แปดจุดห้า ของ Samsung ที่อาจจะมาพร้อมกับ Android 16 และเปิดตัวพร้อมกับรุ่นใหม่ๆของ Galaxy S ยี่สิบหก Series ในปีหน้ามีฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมากๆ ที่จะเพิ่มความสะดวกในการถ่ายภาพสำหรับผู้ใช้งาน Galaxy คือการปรับปรุงโหมด Pro ในแอปกล้อง โหมด Pro ที่เพิ่มความสามารถให้กับผู้ใช้งาน One U I แปดจุดห้า จะมีการปรับปรุงโหมด Pro ในแอปกล้องที่จะช่วยให้ผู้ใช้งาน Galaxy สามารถตั้งค่าและบันทึกค่ากล้องล่วงหน้าได้เองนี่คือฟีเจอร์ที่ผู้ใช้งาน Samsung ได้ร้องเรียกมานานแล้ว และดูเหมือนว่าความคาดหวังนั้นก็จะเป็นจริงในอนาคตใกล้ๆ โดยฟีเจอร์นี้จะช่วยให้เราสามารถบันทึกการตั้งค่าต่างๆ ในโหมด Pro ที่ปรับไว้เองเช่นค่า ไอ เอส โอ ความเร็วชัตเตอร์ Shutter Speed ค่าสมดุลแสงขาว White Balance ระยะโฟกัส Focus Length และการตั้งค่าโทนสีต่างๆ Saturation Contrast Highlights Shadow และเก็บไว้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวก่อนใช้งานจริง ประโยชน์ของฟีเจอร์ Presets การมีฟีเจอร์ Presets จะช่วยให้เราสามารถสร้างค่ากล้องล่วงหน้าสำหรับสถานการณ์การถ่ายภาพที่แตกต่างกันเช่นถ่ายดาวกลางคืน ถ่ายภาพกีฬาหรือถ่ายภาพบุคคลในสตูดิโอเอาไว้ก่อนล่วงหน้า และเมื่อเจอสถานการณ์นั้นๆ ก็สามารถเรียกใช้ค่าที่ตั้งไว้ได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลามานั่งปรับค่าใหม่ทั้งหมดทีละอย่างเหมือนที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังมีข้อมูลระบุว่า Presets บน One U I แปดจุดห้า จะสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะใช้กับเลนส์ตัวไหน โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเลนส์ wide ultra wide telephoto หรือแม้แต่กล้องหน้า และน่าสนใจอีกอย่างคืออาจมีความสามารถในการแชร์ Presets เหล่านี้ให้กับผู้ใช้งาน Galaxy คนอื่นๆ ผ่านฟีเจอร์ Quick Share ทำให้เราสามารถแบ่งปันเทคนิคการถ่ายภาพของตัวเองได้ง่ายขึ้น การพัฒนาฟีเจอร์ Presets แม้ว่าการอัปเดต One U I แปดจุดห้า Beta อาจมีการเลื่อนออกไปบ้าง แต่การค้นพบโค้ดที่เกี่ยวข้องกับฟีเจอร์ Presets ใน One U I แปดจุดห้า รุ่นทดสอบก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่า Samsung กำลังพัฒนาฟีเจอร์นี้อย่างจริงจังเพื่อตามให้ทันคู่แข่งในตลาดที่หลายแบรนด์มีฟีเจอร์นี้ไปแล้ว และเป็นการยกระดับประสบการณ์การถ่ายภาพระดับมืออาชีพบนมือถือ Galaxy ให้ดียิ่งขึ้นไป อีกขั้น แต่นี่เป็นฟีเจอร์ที่เหมาะกับผู้ใช้งานที่ชื่นชอบการถ่ายภาพและต้องการความสะดวกในการตั้งค่ากล้องคุณคิดว่าฟีเจอร์นี้จะช่วยให้คุณถ่ายภาพได้ดีขึ้นไหม คุณคิดว่าฟีเจอร์นี้จะมีประโยชน์กับการถ่ายภาพของคุณไหม มาพูดคุยกันในกลางคนเลย